สาธุสาธุกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้มาประกอบกระทำบำเพ็ญ เดินจงกรมปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่ถ้ำแห่งนี้ ขอบุญนี้ อ้างอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันตาเจ้าในพระนิพพานทุกพระองค์ ขอบุญนี้จงเป็นอาหารทิพย์เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์วิมานแก้ววิมานทอง ขอบุญนี้จงสิงสถิตเข้าไปในดวงจิต ของเทพเทวาอารักษ์คนบางบทลับแล ผู้ฤาษีบุญเพ็ญ ผู้โสม คนบางบททุกท่านที่อยู่ที่เมืองนี้ ที่ได้เห็นในนิมิตก็ดีไม่เห็นก็ดี ตลอดจนวิญญาณทั้งหลาย ภูตผีปีศาจเปรตอสุรกายมดตัวแดงแมงตัวน้อยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ตกทุกข์ได้ยากก็ขอจงพ้นทุกข์ผู้ใดมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบุญนี้จงสิงสถิตเข้าไปในดวงจิตของทุกท่าน ที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ก็ดีดวงวิญญาณทั้งหลายก็ดีขอให้แสงสว่างแห่งบุญนี้เข้าไปในดวงจิตของท่านให้มีความสว่างแจ่มใส สว่างสดใสเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นเจ็ดดวงพร้อมกัน ขอให้ทุกโศกโรคภัยเคราะห์กรรม ศัตรูหมู่มารข้อเข็ญเวรภัยจากอดีตและปัจจุบัน จงหายสิ้นไปจากดวงจิตของทุกท่าน ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จงบรรลุธรรมจงสมปรารถนา จงได้ในสิ่งที่หวังจงได้ครอบครองสมบัติที่ยังมีอยู่แล้วหรือสมบัติที่หายไปก็ขอให้คืนมาขอให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยของทุกท่านจงหายสิ้นไปณกาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุปการะจะมาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันติมาราชาคุณาวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจตุโลกปาลาจเทวตา ยาโมมิตามนุสสาจามาจัตกาวริกาปิจาสพเพสตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุกิปังปะเปทโวมตัง อิมินาอุทิเสนะจากิปะหังสลเพเจวาตันหูปาทานาเฉทานัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมังนสันตุสัพพทาเยวะยถาจโตภเวภเว อุจุจิตังสติปัญญาสันเลโขวิยัมหินามาลาลาปันตุโนกสังกตุนจวุริเยสุเม พุทธาธิปวาโลนาโถตโมนาโถวรุตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกสังระพันตุมาสิติมัตตุสิติมัตถุ ขอพรแห่งพระพุทธองค์นี้ จงสมปรารถนา จงสุขกายใจ จงพ้นทุกโศกโรคภัย จงสำเร็จในกิจที่หวังทุกสิ่งทุกอันทุกประการ เทพเทวาอารักษ์ลุกขาเทวาภุมมาเทวา ทุกท่านทุกพระองค์จงได้บรรลุธรรม เคลื่อนภพเคลื่อนภูมิไปสู่ที่สูงตามกำลังแห่งบุญ หากแม้นยังติดอยู่ ขอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉับพลันรังสีของพระพุทธองค์ จงสถิตเข้าไปในดวงจิต เปิดทางแห่งบุญให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด อุอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอา อีอาโออีอามะอูอาอีอีอาอีอาอีอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอีอีอีโออาอีเออีอีอาโอ ปัตตาทุกขปัตตาทุกขปัตตาสุขปัตตาพลังตุเตสาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ